ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ต้ารับต้องปรับตัวเสียแข้งหลายคนเดือนมกราคม สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดใจทีมต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ขาดผู้เล่นไปหลายคนในเดือนมกราคม ทั้งจากโควิดและไปเล่นทีมชาติ อาร์เซนอลเป็นอีกทีมที่มีผู้เล่นติดเชื้อโควิดไล่ตั้งแต่คาลั่ม แชมเบอร์ ปาโบมารี และแซมบี้โลคองกาทำให้ต้องกักตัวรักษา นอกจากนี้บรรดาแข้งแอฟริกันก็เตรียมเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทั้งโทมัส ปาเต โมฮัมเหม็ด เอลเนนี นิโคล่า เปเป้ และปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง อาร์เตต้ากล่าวถึงการรับมือเรื่องนี้ว่า ผมไม่คิดว่าเราจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงเวลาสั้นๆได้ เพราะสถานการณ์เหล่านี้ มันดูไม่สมจริงนัก แต่เราจะนั่งลงและตัดสินใจให้ถูกต้องหากว่าเราสามารถทำได้ เราต้องปรับตัว ผมไม่รู้ว่าสถานการณ์จะขยายไปขนาดนั้น เราดีขึ้นและหวังว่าจะดีขึ้น เพราะหลายคนได้รับการฉีดบูสเตอร์ไปแล้ว จะมีคนที่ได้ฉีดเพิ่มขึ้น มิเกล อาร์เตต้าออกมาเปิดเผยถึงแผนการเสริมทัพของทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมว่า พวกเขาอาจจะไม่มีการซื้อนักเตะใหม่อย่างที่มีการคาดการเอาไว้ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน The Gunners ต้องการกองหน้ารายใหม่เข้ามาล่าตะข่ายให้กับทีมในปีหน้า เนื่องจากพวกเขาจะไม่มีปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง ที่จะต้องไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและอาจจะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคม รวมทั้งในรายของอเล็กซองดร์ ลากาแซตและเอ็ดดี้ เอ็นเคเตียที่จะสามารถเปิดเจรจาย้ายทีมได้ในช่วงเวลาเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ทำให้อาร์เซนอลตกเป็นข่าวกับดาวยิงหลายรายในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมิเกล อาร์เตต้าก็ออกมายอมรับว่า ทีมของเขาจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบเมื่อตลาดซื้อขายเปิดทำการ ผมไม่คิดว่าเราจะสามารถเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เกินความเป็นจริงไปหน่อย แต่เราจะนั่งลงและทำการตัดสินใจให้ถูกต้องเท่าที่เราจะทำได้ นายเดอะกันเนอร์กล่าวสั้นๆ กาเบรียล อักบอลลอฮออดีตนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกกล่าวหามิเกล อาร์เตต้าว่าการจัดการปลดปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองออกจากตำแหน่งกัปตันทีมอาร์เซนอลนั้นเป็นการกระทำที่โหดร้ายและบ้าอำนาจ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน กุนซือชาวสเปนิชตัดสินใจริบปลอกแขนกัปตันทีมของโอบาก่อนเกมที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน รวมทั้งยังแบนนักเตะออกจากทีมชุดใหญ่ โดยให้เหตุผลว่าเจ้าตัวได้ทำผิดกฎและมีความประพฤติที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสโมสร ซึ่งอดีตกองหน้าแอสตันวิลล่ากล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า อาร์เตต้านั้นทำผลงานได้ดีในการเป็นผู้จัดการทีม แต่ผมคิดว่าการปฏิบัติต่อผู้เล่นนั้นมันดูจะโหดร้ายไปหน่อยสำหรับโทษที่โอบาเมยองได้รับนั้น ผมคิดว่ามันเป็นการลงโทษที่หนักเกินไป มันเหมือนกับว่าเขาไปก่ออาชญากรรมมาอะไรแบบนั้น การยึดปลอกแขนกัปตันทีมอาจจะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แต่คุณก็เข้าใจมันได้ แต่การที่คุณไปแบนไม่ให้นักเตะลงซ้อมกับทีมนั้นมันเกินไป มันบ้าบอมาก มันทำให้อาร์เตต้าเหมือนคนบ้าอำนาจ โอบาเมยองกับบทเรียนของโลกแห่งมืออาชีพ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้มีการกล่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ของปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง ซึ่งณเวลานี้หลุดออกจากทีมไปแล้ว 4 เกมรวด จากการทำผิดวินัยของสโมสร และถูกปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมเรียบร้อยแล้ว โดยที่ผ่านมามิเกล อาร์เตต้าไม่ได้ตอบอะไรชัดเจนในเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในความผิดของโอบาเมยอง เพราะต้องการให้เป็นเรื่องภายใน และส่วนตัวระหว่างนักเตะเท่านั้น อย่างไรก็ตามก็มีรายงานออกมาว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาเดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศส เพื่อไปเยี่ยมแม่ของเขา แต่ไม่สามารถกลับมายังอังกฤษได้ทัน เพื่อลงมาซ้อมกับทีมได้ตามกำหนดที่ตกลงกันไว้ทำให้โดนลงโทษในที่สุด ซึ่งตอนนี้นักเตะยังคงถูกสั่งแยกซ้อมเดี่ยวเพียงคนเดียว ในขณะที่การตัดเอาโอบาออกจากทีมไปเลยในระยะหลัง ส่วนหนึ่งนอกจากเรื่องของวินัยแล้ว ปัญหาเรื่องของผลงานของนักเตะก็มีปัญหา เขายิงไปเพียง 7 ประตูในทุกรายการ โดย 3 ใน 7 เป็นแฮตทริกในเกมชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเกมคาราบาวคัพรอบ 2 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 4 เดือนที่แล้ว และไม่มีสกอร์มา 6 เกมติดต่อกัน ก่อนจะโดนตัดออกจากทีม ซึ่งอาร์เตต้ายืนยันว่าเขามีวินัยและกฎของเขา และมันไม่ได้มากเกินไปอย่างแน่นอน ไม่ผมไม่คิดว่าสิ่งที่ผมทำคือการยึดติดกับวินัยมากเกินไป ผมสามารถยืนยันได้ เคสนี้มันไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่ได้มีความคิดที่ว่าตัวเองจะต้องมาสร้างฐานอะไรในทีมด้วยการเป็นพวกเผด็จการ หรือพยายามทำให้ตัวเองเป็นโค้ชที่เฮี้ยบอะไรทั้งนั้น มิเกล อาร์เตต้าผมเพียงแค่ขอสิ่งหนึ่งนั่นก็คือความเคารพและความมุ่งมั่น เป็นทั้งหมดที่ผมต้องการ และถ้าคุณไม่ต้องการสิ่งนี้ในการเล่นระดับสูง ผมคิดว่าผมเก็บกระเป๋าและออกไปที่อื่นดีกว่า เพราะนั่นคือข้อเรียกร้องขั้นต่ำสุดที่คุณจะสามารถร้องขอได้แล้ว ผมขอโทษที่ต้องพูดแบบนั้น แต่ผมชัดเจนและคาดหวังในเรื่องที่ผมพูดกับทุกคนที่ทำงานกับสโมสรแห่งนี้ แน่นอนคนแรก ไม่ผมไม่คิดว่าสิ่งที่ผมทำมันคือการยึดติดกับวินัยมากเกินไป ผมสามารถยืนยันได้ เคสนี้มันไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่ได้มีความคิดที่ว่าตัวเองจะต้องมาสร้างฐานอะไรในทีม โดยการเป็นพวกเผด็จการ หรือพยายามทำให้ตัวเองเป็นโค้ชที่เฮี้ยบอะไรทั้งนั้น ที่ผมคาดหวังคือตัวผมเอง ถ้าวันหนึ่งผมทำมันไม่ได้ ผมจะเดินไปที่ประตู และออกไปที่ไหนสักแห่ง นี่คือความชัดเจนของผมในเรื่องนี้ การจะประสบความสำเร็จได้คุณต้องมี passion บางสิ่ง และต้องแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ นั่นคือขั้นต่ำของที่คุณต้องแสดงมันออกมา ผมคงไม่บอกให้ทุกคนว่าต้องยิงให้เข้าทุกประตู เมื่อได้โอกาสยิงประตูหรอก แต่ผมเพียงบอกว่าจงทำในสิ่งที่เหมาะสมในทุกวันเพื่อสโมสรแห่งนี้ มองตามสถานการณ์แล้วแม้ว่าอาร์เตต้าจะออกมากล่าวว่าการเลือกทีมของเขาในเกมกับนอริชซิตี้จะเลือกกิน1วันก่อนเกมและนักเตะหรือทุกคนในสโมสรสามารถที่ทำเรื่องผิดพลาดกันได้แต่ดูแล้วมันก็ไม่ง่ายนักกับการกลับมาสู่ทีมของโอบาเมยองเมื่อทีมกำลังไปได้ดีกับชัยชนะ4เกมติดต่อกันในทุกรายการ โดยในลีก3เกมหลังสุดทำไปถึง9ประตูและเสียเพียง1ประตูเท่านั้นโดยที่ไม่มีโอบาเมยองท่ามกลางข่าวที่ว่าเขาจะหลุดจากทีมไปจนกระทั่งจบสิ้นภารกิจแอฟริกันเนชั่นคัพซึ่งโอบาเมยองจะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ในฐานะของกัปตันทีมชาติกาบองและหากเป็นเช่นนั้นอย่างน้อยจะพลาดเกมตลอดเดือนมกราคม 2022 ซึ่งหากรวมถึงกับ4เกมที่หลุดทีมไปก่อนหน้านี้โอบาเมยองจะหลุดทีมไป12เกมรวดโดยโอบาเมยองจะต้องเดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติกันในช่วงปลายปีนี้เพื่อให้มีเวลาอย่างน้อย1สัปดาห์ก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์ในวันที่9มกราคมนี้ ยามรักน้ำต้มผักอย่างว่าหวานยามร้าวรานน้ำตาลอย่างว่าขม มองสถานการณ์แล้วมันก็ชัดเจนมากว่าโอบาเมยองจะถูกลดระดับไม่ใช่ทางเลือกแรกของทีมอีกต่อไปและมันแน่มาพร้อมข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการย้ายออกจากทีมของเขามีทั้งสโมสรในลีกเอิงเซเรียอาและลาลิก้าต่างให้ความสนใจกับเขาโดยที่น่าหูที่สุดคือยูเวนตุสและบาร์เซโลนาที่ทั้งสองทีมมีข่าวกับเขามาก่อนแล้ว 15 เดือนก่อนภาพความหวานชื่นกับการต่อสัญญาใหม่ที่มิเกล อาร์เตต้าสามารถโน้มน้าวเขาให้เซ็นสัญญาใหม่เพื่อเป็นตัวหลักในแนวรุกของทีมพร้อมกับนักเตะที่ระบุว่าเขาอยากอยู่กับอาร์เซนอลต่อไป อยากกลายเป็นตำนานของสโมสรปืนใหญ่มาถึงทุกวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตอกย้ำให้เราทุกคนได้เห็นว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนซึ่งในวงการฟุตบอลชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์หรือร่วงหล่นขึ้นอยู่กับทุกอย่างของตัวเองทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามไม่ต้องมองไกลเพียงแค่มีข่าวนี้ออกมากระแสสังคมแฟนบอลปืนใหญ่ส่วนมากเห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้และหลายคนถึงขั้นแสดงความเห็นให้ขายออกจากทีมได้ก็ขายได้เลยเพราะผลงานไม่ดีมาสักพักใหญ่แล้วแถมค่าเหนื่อยก็แพงมากบนข้อเท็จจริงที่ว่าเขาทำประตูให้อาร์เซนอลไปถึง92เกมจาก165เกม และนี่คืออดีตดาวยิงรองเท้าทองคำในฤดูกาล 2008 ถึง 2019 โดยความเคารพในการตัดสินใจของอาร์เตต้ามองจากมุมแฟนบอลคนหนึ่งหากโอบาเมยองในวันนี้ยังคงยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงก่อนต่อสัญญาสถานการณ์จะเป็นแบบที่เป็นอยู่หรือไม่เป็นเรื่องที่น่าคิดอย่างยิ่งว่าเขาจะกล้าหักหาญกับหัวหอกคู่ใจของตนเองหรือเปล่า มองแล้วก็ย้อนให้คิดถึงเคสของรอยคีนหรือยับสตัมป์ที่เคยมีปัญหาด้านวินัยกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอย่างรุนแรงและเฟอร์กี้เด็ดขาดกับการปล่อยพวกเขาออกจากทีมทันทีแบบเสียใจเสียดายแต่ก็ต้องทำ เพราะนี่คือทีมของเขาการปกครองคนหมู่มากสำคัญที่สุดก็คือวินัยความเฉียบขาดและต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณกับคนใต้บังคับบัญชาของตัวเองซึ่งโอบาเมยองเคยได้รับสัญญาณเตือนมาแล้วกับปัญหาด้านวินัยของเขาแต่ในเมื่อยังมีความผิดซ้ำเดิมด้วยทั้งเป็นกัปตันทีมอีกต่างหากโทษมันจึงแรงมากกว่าใคร เพียงแต่เคสของอาร์เตต้าอาจตัดสินใจง่ายกว่าเคสของเฟอร์กี้เพราะโอบาเมยองไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองและมีแนวโน้มที่จะตกลงเรื่อยๆเสียด้วยซ้ำยิ่งทำให้การตัดสินใจเรื่องนี้ง่ายกว่าเดิมลงโทษด้านวินัยที่หย่อนยานของคนเป็นกัปตันแสดงให้ลูกทีมที่เหลือเห็นถึงการทำงานของมืออาชีพขณะที่สโมสรก็สามารถจะลดค่าแรงราคาแพงก่อนกำหนดหากโอบาเมยองตัดสินใจย้ายออกจากทีมเปิดที่ว่างให้กองหน้าคนใหม่ที่อายุน้อยกว่าสดกว่ากระหายความสำเร็จทั้งเงินทั้งกล่องมากกว่าซึ่งมันดีสำหรับสโมสรและเป็นไปตามแผนงานของทีมที่จะปั้นนักเตะอายุน้อยเข้าสู่ทีมและกองหน้าเป็นตำแหน่งเดียวที่พวกเขายังไม่สามารถเติมเต็มตามแผนที่ต้องการ ที่สำคัญอาร์เตต้าก็มีหน้าที่ในการทำให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้และอะไรก็ตามแต่ที่เขามีสิทธิ์พึงกระทำและเชื่อว่าจะทำให้ทีมไปถึงเป้าหมายได้เขาก็พร้อมทำทันทีเช่นกันเพราะมันคืออาชีพของเขาเหมือนกัน ขอต้อนรับสู่โลกของมืออาชีพใบเดิมที่โอบาเมยองอยู่กับมันมาอย่างยาวนานที่เขาอาจจะหลงลืมไปว่าอาชีพมันมาพร้อมกับความเป็นมืออาชีพทุกคนมีหน้าที่มีสิทธิ์ของแต่ละคนที่มาถึงวันนี้เมื่อผลงานของตนเองไม่เหมือนเดิมเมื่อเขาหย่อนยานในหน้าที่ของตนเองสถานการณ์ก็พร้อมจะโหดร้ายกับเขาเช่นกันและไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรบทเรียนครั้งนี้ของโอบาเมยองเขาจะจำไม่ลืมจนวันตายแต่ถ้าจบลงด้วยการออกจากทีมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆมิเกล อาร์เตต้าเชื่อว่าทีมของเขาเดินหน้ามาถูกทางแล้วและจะยังสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกเยอะ ปืนใหญ่ขยับมารั้งอันดับ 4 บนตารางคะแนนและผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพหลังถล่มซันเดอร์แลนด์ 5-1 เมื่อกลางสัปดาห์ นัดต่อไปพวกเขาจะพบนอริชซิตี้ทีมบ๊วยของตารางในวันบ็อกซิ่งเดย์ซึ่งอาร์เตต้ามีเป้าหมายพาทีมชนะรวด 5 เกมทุกรายการ โค้ชชาวสเปนิชกล่าวว่าเรามาถึงครึ่งทางของฤดูกาลแล้วโชคไม่ดีที่ฤดูกาลนี้จบลงในเดือนพฤษภาคมเพราะมันยังเหลืออะไรอีกมากที่ต้องทำยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องทำให้ดีขึ้นอีกเยอะและพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ผมคิดว่าทีมนี้กำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนี่คือความรู้สึกที่ผมมี เนื้อหอมจัดสามยักษ์อิตาลีเล็งสอยโอบาเมยอง สื่อดังปูดปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองดาวยิงอาร์เซนอลกำลังเป็นที่ต้องการของ3สโมสรบิ๊กเนมแดนมักกะโรนีหลังจากที่ซอแวร์หมดอนาคตในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม อินเตอร์มิลานเอซีมิลานและยูเวนตุส3สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกเกาโชเซเรียต่างมีความสนใจที่จะคว้าตัวปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองกองหน้าดาวดังของอาร์เซนอลมาร่วมทีมช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมตามรายงานจาก ESPN สื่อกีฬาชื่อดังเมื่อวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมา โอบาเมยองมีข่าวเกี่ยวโยงกับเรื่องย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เจ้าตัวมีปัญหาเรื่องความประพฤติจนถูกต้นสังกัดตัดชื่อออกจากทีมและยังโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมอีกด้วย มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่ยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องอนาคตของโอบาเมยองและล่าสุด ESPN ระบุว่าอินเตอร์มิลานและยูเวนตุสต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวยิงชาวกาบองวัย 32 ปีอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าเดิมอ้างว่าทั้ง3สโมสรยักษ์ใหญ่แดนมักกะโรนีพร้อมดึงโอบาเมยองแค่แบบสัญญายืมตัวเท่านั้นเนื่องจากนักเตะมีเรทค่าเหนื่อยสูง ทั้งนี้โอบาเมยองซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับอาร์เซนอลแค่ 18 เดือน เคยอยู่กับปีศาจแดงดำสมัยเป็นนักเตะเยาวชน แต่ไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่แม้แต่นัดเดียว ก่อนถูกขายให้แซงเอเตียนในปี 2011 หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ